สวัสดีค่ะ วันนี้แอบมาตัดกล้วยนะคะ กล้วยมันสุกพอดีมาดูเมื่อเช้า ดูเมื่อวานไม่สุก ดูวันนี้สุก เมื่อวานก็มาชมอีกรอบหนึ่ง มีมีด อ้าว ไหนมีดจะเอากล้วยเลย ไหนขอดูมีดตัดกล้วย ดูมีดตัดกล้วยสิ โอ้ยเนาะ ขอดูมีดตัดกล้วยหน่อย <laughs> มีดตัดกล้วย ไว้ขึ้นหลังคาไหม
ได้ บุบ
เหรอ บุบก็ช่างมันสิ สาหลังคาเก่าๆเอาไว้ทำไม เสียงใคร โอ้โห คือจะเก่งแท้ ทำอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห ดูถูกของเล็กไม่ได้นะเนี่ย วิธีเอาตัดกล้วยสมัยใหม่ ค้ำดีๆนะ เราไปโดน เอ้ย ไม่เป็นไรหรอก รถมีแต่รถ มีแต่รถโซ่ถิ่มแม่นปะ
ถิ่มดิ
อ้าว
ไปเฮ็ดใส่อยู่เด้
แต่ว่าคันนี้โอเคมากเลย สวย คลาสสิกใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เละไหม ทำไมไม่เอากล้วยไว้ข้างบน ทำไมเอากล้วยไว้ <laughs> ข้างล่าง <laughs> ทำไม่เป็นนี่หว่า
ไป
อื้อหือ นี่แหละเขาเรียกว่า อะไรนะ ราชสีห์กับหนูเหรอ
เรียกขี้หนู
เอาก็จะพลิกมาหาคนทำไมเนี่ย โอ้โห เอาลงมาแล้วมันก็สวยอยู่นะ มีรอยกินหรือยัง มีรอยแกะกินแล้วใช่ไหม
มีแล้ว
โอ้ มันแดดร้อนมาก มันมองไปเป็นสีขาวเลยอะ อันนี้ไก่กินปะ
มันขี้เกียจกินไก่
กินไม่ได้แล้วมันแข็ง ขึ้นขยมดิ ไปโดนหน่อมันนะน่ะ เยี่ยม เยี่ยมมากมาก ใช้มีดยาวๆ ที่ตัดต้นไม้อะ จะเอาไปไหน
มันขวงตีน
เนาะ เอาตีนไปที่อื่นด้วย โอ้โห มีดเล่มนิดเดียว โค่นต้นกล้วยต้นเบ้อเร่อเลย สุดยอด เฮ้ย ถืกตีนคน ถืกเล็บคนนั่นน่ะ โอ้โห ลุง แว่นร่วงแล้วลุง ปลูกไว้เหมือนเดิมเหรอ โห หนักแล้ว หนักไหม อึ๊บ โอ้โห หนักไหม เฮ้ยยังไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยยังไปแอบทำอย่างงี้ คนกำลังหาท่าทางอยู่เนี่ย คนหนึ่งก็กำลัง คนหนึ่งกำลังจะหามุมกล้อง
เอาทันแล้วมันลั่นก็แล้ว
หาคอนเทนต์ซะหน่อยอ่ะ คนหนึ่งก็จะหามุมกล้อง อีกคนหนึ่งก็จะเอาลงเสยเลย อู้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  พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว ได้เหงื่ออยู่ใช่ไหม เอ้ยมันคือลวกเดี๋ยวเอาไปต้มนั่นน่ะ เอาไปต้มแซ่บอยู่นะ จะไปเจาะมันทำไม เจาะเลยเหรอ ไม่แบกไว้ทั้งหวีแล้วมันจะได้เอาไปง่ายๆก่อน
ไปไหนล่ะ
เอาไปโน่นแหละบ้าน
นี่ไม่ได้ตัดเลย ออกเอง
ออกเองใช่ไหม แต่มันอยากให้เอาไปให้ไก่มัน ต่อไปก็จะมาคอนกล้วย แบบไหนว่าคอนกล้วยปะ หอยมันเก่งมากแล้วมันปีนขึ้นมาต้นไม้ ได้ละ หอยเอ้ยหอย เจ้าคือมีความพยายามแต่หอย
เราก็หมดแล้วหนีจาก
เออ สี ทำไมทำ
หล่นเนี่ย
มันโดนนี่ตรงไง มัน